<laughs> เก้าอี้นั่งบ่ เฒ่าอย่าไปเล่น อย่าไปเล่น อย่าไปเล่น ฝั่งไหนดี หลบเด้อ หลบเด้อเงีย ต้องใจเย็นๆ สวัสดีค่ะ บ่ได้โทรศัพท์มาอีกเครื่องนึง มาตอดหยังอยู่ไส ไปตอดเหี่ยพุ้นเป็นหยังน้อย สวัสดีค่ะ
เอามาใส่อะไร
กินเหม็นมาก สวัสดีแม่อ้วน สวัสดี สวัสดีทุกคน โอ้ย อย่าเพิ่งขอปลาเด้อ เพราะถ้าเห็นโตปลาอยู่ จักสิติดบ่ติด ลองเหยื่อปลาค่ะ มันหนาวแหม ปลามันกินบ่บุ สวัสดีแม่แตงค่ะ สวัสดี สวัสดี อาตีซาเล้งด้วยนะคะ <laughs> หัวก็มาลง หัวก็ซีดเบ็ด หัวก็หันเอาเหยื่อลง บ่รู้มันสิกินบ่ ซีดเบ็ดปลากด ว้าย อย่าฝ่าว่าขอ ข่อยสิบ่ได้ มื้อแลงยายมันไปกี้เขาอยู่
แม่เขาอีกแล้ว เดี๋ยวผลบักหลายโตนึง
มื้อแลงยายมันกี้เขากินอยู่มื้อแลง เงียบๆ แหม มันหนาวค่ะไดบุ มันหนาว ปลาก็บ่ติ่งจักเม็ด เบ็ดดวงใหญ่แหม ปลาตัวปลาซิวนี่ล่ะจักสิกินบ่กินเนี่ย สวัสดีค่ะ เงียกุ้งบ่แม่นเงียกุ้งฝอยค่ะ บ่แม่นเงียกุ้งฝอยจ้ะอ้าย อันใส่เงียเหม็นแหม มันเป็นสูตรเงียเหม็นอันเข้าเจ้ามักสูตรเงียเหม็นแล้วก็ เคยเอามาซีดอยู่มันได้อยู่แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ได้ <laughs> มื้อนี้มันขายหน้าขายหนวดไลฟ์สดข่อย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โตเบตั้งแต่จำมาตาบันดุงก็เลยมาลองเงีย ลองมือซื้อที่แรกอันเอาอัน เงียเอียงเขาเอิ้นเงียกบบ่ แม่นบ่ ตีตีตีเอียง <laughs> ตีปลาคอ บ่ได้จักตัว ซีดเบ็ดออกไปที่แรกๆค่ะสิเว้าสู่ฟังขายความสู่ฟัง อัน เอ็นนั่นกับพันกันลุมอุ่มอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้าชมนะคะ ยังบ่ทันได้ค่ะแม่แตง <laughs> ขอไปหมกบ่ สวัสดีพี่ตุ๊กนะคะ สวัสดีพี่สาวทางรังสิตนะจ๊ะ อ๋อมันก็มีแท้ว่ามันกินเงียบเบิดละบ่
ได้อะไรมาทำไมมาตึงๆ
โอ้
โอ้ย
โอ้ ย ว้าวว้าว Amazing อ้ายออกค่ะแม่
ไม่ใช่นะ
หลอกกินเงียข่อยหมดแล้วก็บ่ให้ปลาข่อย
คือดำน้ำทำไมไม่จมน้ำ
เนี่ยเหม็น เหม็นมาก
คือจะมาแล้วอ่ะแค่ แบบ เจอเพียงเมือง
อ๋อกุ้งตัวน้อยแล้วค่ะ ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ คอยนั่งเบาตีนสินโอ้ยค่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยกุ้งฝอย
ปอย แล้วไปยังปอย
เดี๋ยวเมื่อใดไปใส่ตุ้มกุ้งแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะ
จะพาไป หูอยู่มึงหลายๆ ไปใส่ก็ไปแบ่งได้บอกหลาย
ใส่เงียซิดไปย่ำไหนว่ามันมาเกี่ยมัน สรุปแล้วเงียกับเมดนะคะปลากับบ่ได้ ว่ามันเกี่ยมันเอาเกี่ยมันบางก่อนเงีย แบบใส่แบบเยอะมากเลย เฮ้ เอาไปนั่งบีได้บ่เท่า
อืม
เอาไปค่อยๆนะ
อืม
จะไปดึงมันยังมาเนาะ ปุ๊บว้ายตกตุ่มเดี๋ยวเอาไม่
เอาลงนี่ก็ได้ตัวนี้
บ่ เอาไหม เอาของแล้ว ล่าสุด เบ็ดของ
อืม
ของจริงจัง
จริงจัง จริงปะ
เห็นไหม
เป็นแบบนั้น
เอาลงแป๊บเดียวเบิดอีกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมือหน้าสิมาไหมมาแก้มือ แล้วก็สิเอาเงียเอ้ยไม่ใช่เอาดวงเบ็ด ใส่หน่อยก็นี่อันนี้ดวงมันดวงใหญ่แหม มันบ่เกี่ยวอัน เงียไปแหม
จะดำน้ำไปสองอันแล้ว
แม่นเจ้าของตังเฮ็ดบ่เป็นบุ ความว่าอยากเฮ็ดซื่อๆเด้นี่
ไปเรียดำน้ำเรียดำน้ำไปไปไป ไม่ได้เป็นปลายุตินี่ ไปอย่าไป อย่าไป เรียดำน้ำไม่ดำน้ำว่ะ
ว้าว ใครมา อะไรเหรอ มาหาทำไม
เว้ย ตุ้มตุ้มตุ้ม
<laughs> ระวังขาไล่ด้วยจ้าตีไล่แล้วไล่แล้วพี่นิน ไล่แล้ว
แม่
สวัสดีค่ะอย่ามาเว้าเยอะอยู่นี่เด้อ ท้องเสียอยู่นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย อัน
เป็นหยังคือได้ท้องเสีย
มาหาป่านท้องเสีย ตกเรือนะคะท้องตกเรือ
วายุเกือบหายไปเลย
ออกดู
เนี่ยน้องเป็นหยัง
เฮ้ยน้องฉีดยา
มันคือเป็นตัวเอียงๆ
ใบก็บ่ได้
ไว้จับบ่ได้จับน้องบ่ได้ได้อย่าไปจับน้อง
จับมันแล้วมันห่องแม่นบ่
แม่น
ห้อง
มันถึกมันถึกยา
คือเป็นนะมันก็เป็นตัวเอียงๆ
ต้องใส่ยามันหนักฟังเดียว ไปฉีดวัคซีนในมันนี่ ฉีดวัคซีนเนี่ยมันนี่ฮ้องว่าสั่นมันเก็บบ่ายก็บ่ได้
ได้ไปแล้วตัวไปละเห็นตัว
ฮะ
เดี๋ยวตัวบักใหญ่ในถุง
ยาย
ไล่ครูครูลงเหรอ
แล้วคุณ
เห็นบ่ มันมา
หูแล้วระดาผู้ใดบัดนี้
หูแล้วเด็ดดาบผู้ใดพนันลูกสาวกันเลย เอามาโชว์หน่อยเร็วๆสวัสดีค่ะหน่อย
กิ่งขลอนขลอนลงนั่นบ่แม่นแนว
สวัสดีค่ะเอา
ป้า
ยืนสูงกว่าแม่แต่หน่อย ไอ้ละดึงเอาเฮ็ด
กินยังว่าเหม็นเด้อ
กินเงียเบ็ดนี่ละเอา
ดึงยัง
จับแบบเนี้ยจับแบบเนี้ย แล้วก็หมุนหมุนหมุน
น้อบัดนี้ มันเป็นจะได้การได้งานแท้
จับนี่ มือนี่จับนี่
อะไรเนาะบัดนี้
มือนี่ หมุน
แววแววแววอันมันหมุนลงหรือหมุนไปไหมฮะ
ยายก็บ่หมุนแห้งๆแหน่ หมุนแห้งก็บ่เป็นบัดนี้ผู้ใหญ่ก็ได้
วันได้ปลาแล้ว
ว้าว
ได้ปลาแล้ว
ป้าเมื่อวานไปกี้เขา
โอ้ย
ถ้าใคร
มาหยังสันนี่มาหยังสัน
ฮะ
มาเอาหยังสันนี่มันซิดยังไงแม่ซิดบอกซิดลูก
อุ้ย อย่าเฮ็ดคือจังอันนี้ไรแม่ก็บอกบ่ถูกแต่แม่ก็ซิดบ่ไปอยู่
อ๋อ
ที่ไปที่ไป
นี่ไง
เร็ว
มาหนูอยากซิดหนูอยากซิด
ของค่ะ
หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่หนูจะซิด
จับแบบนี้
แล้วก็ปล่อย
จับแบบนี้
อ่ะฮะ
จับแบบนี้แล้วก็ปล่อย
กดไป
เขาบ่ปล่อยมันสิบ่ไป
แล้วก็ ซิดไปแล้วก็อันนี้มือนี่จับไว้มือนี่ปล่อย
ซิดซิดแล้วให้ตรงไหนตัวซิด
มันสิบ่ถึกหัวกูบ่น้อ
ซิดไปใส่น้ำพุ่นน่ะ เออนั่นแหละ
โอ้วมันไกลมากแล้วก็หมุน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอามา
แล้วก็ค้างไว้
บ่ข้างกันเลยถือไป
มันปวดมือเนาะค้างเขา
ถือไปก่อนมันกำลังสิตอดนะ
ต่อจากนี้มันมือเป็นติงมัน
สงสัยป่ามันหลับอยู่
ปลุกมันตื่น
เฮาไก่ สิได้ไปนอนน้ำมันแล้วล่ะ
ปลุกมันตื่น
กลับบ้านกันไปต้มมาม่า
มาโดนเป็น
บอสักพักมาสักพัก
ใส่บ่ดีฮะ
สวัสดีค่ะ ยังบ่ทันได้จักโตอยู่
ดูใคร
อากาศเย็นได้มาลูกถึงร้อง บอมันอันนี้มันไปฉีดยามา สวัสดีค่ะพี่ดาสวัสดีพี่ดานะคะพี่สาวทางพัทยานะคะ จอง2 โลไว้อย่าว่าจังสันพี่นิน ขี้นอนคือกันค่ะพี่ดา ป้า หาป่ากะเก่ง
ส้มป้าไปโยกสะดุ้ง
บ่ท่านได้อยู่พระเอก
ส้ม
สวัสดีพระเอกเต้ยนะคะ
โยกสะดุ้ง
ได้ฮะ
โอ้ใจว่า
โต๊ะใครมันได้พะนะโอ้ยมีแต่สิลงงุ่มออกซะละบัดนี้
เฮ้ยถ้ามันหนักโอ้ไม่มีอะไรหรอก
หัวคือหนัก
นักลูกตะกั่วติ
จากมันของกับใหม่มั้ง
แย่
ไม่ถ้ามันตอบถ้ามันกินมันจะดึง
อิหยัง
ทำไมมันไม่ดึง
หูแล้ว
มันไม่กิน
เราก็ต้องไปหาที่อื่นเพราะว่าหมูมันบอกมันแล้วว่ามันอยู่หมองนี้เด้อเขาอยู่หมองนี้เด้อหมูมันบอกมัน
เสียงดังด้วยแหละ
ถามบ่มักเสียงดังเด้อ
สวัสดีค่ะ บ้านติดสงครามเลยติแม่นค่ะ มันเป็นแม่น้ำสงครามค่ะ หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านติด แม่น้ำสงครามนะคะเดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ
มีแววว่าปลาสิติด
ติดแม่น้ำสงครามค่ะ อันเสียอีพอมาเฮ็ดสะดุ้งแบบนี้ไว้ให้อยู่ เวลาน้ำแกงมาสิได้มายกสะดุ้ง หลายๆได้พี่น้องแบบเนี้ย
แม่เห็นว่ามัน
คือเต็มเลย
เป็นวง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 อย่างนี้วะ
พูนไปทางผุนแมนหมดเลย มีแต่ขาขั้นสะดุ้ง
ปลาสิกินแล้วกินนะแม่ ว้าว
ได้ไหม
ไม่
เยอะไม่ตัก เยอะไม่
เอาพี่น้องเบิ่งให้ข่อยแหน่เป็นตาได้ปลาบ่มื้อนี้เอา
น้ำดึงเลย
แม่ว่าเงี่ยหมดไป
เอา
ขี้เนาะเสียตีปะ
ดึงขึ้นดีไหม
ตี
เหม็น
แม่นเงี่ยปลา เฒ่าอย่าเล่นน้ำ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หมุนเลยแม่ว่าเงี่ยหมด
หมุนเร็วๆแน่ดิล่ะ
เฮ้ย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 
ป่านนี้ก่อนมึงค่อยออก
มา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 ดูมาดู
บ่มีจักตัว
บ่งาใหม่ก็ลากบักหอยล่ะไป
ปาด ตัวใหญ่แม่
มันต้องเอาคันเบ็ดไอ้ดวงเบ็ดอันใหม่ <laughs> อุ้ยอยากเฮ็ดอยู่เด้แต่ว่ามันบ่มีปองลงแหม
มันหมุนยังไงล่ะบัดนี้
มันต้องเฮ็ดอันห่างสะดุ้งแบบนี้แล้วก็เฮ็ดแบบเป็นลอกสวัสดีนะคะสวัสดี สรุปแล้วไม่ได้ปลาเลย
หมด ความหวัง อ่ะ
สวัสดีพี่ลอม
ใส่เบ็ด ใส่เงี้ย
ใส่เงี้ยแล้วก็ซิดดูเท่า
ไปสิ
ใส่เป็นบ่
เขาส่งเสื้อ
เออหนีมือ
เขาเปลี่ยนอันนี้ดูเปลี่ยนอันนี้ดูเปลี่ยนดูเปลี่ยนดู
เปลี่ยนเป็นเงี้ยกบเหรอ
แม่น
เงียไผไม่อยู่ซื่อเองเหรอ
ปลาหน่อยมันสิกินได้บ่ล่ะ
ฮะ
เงียไผ
อย่าเพิ่งใส่เท่าอย่าเพิ่งใส่ ตีปลาข้อบ่สิตีบ่ มึงเอาสั่น
ตีประคอบขึ้นหยัง
ตีปลาคอผมมีปลาคอ
ตีปลาข้ออ่ะ เอาถือไว้แม่จะเปลี่ยนอันนี้นะ
สมถือดู
ไม่เป็นแบบนั้น
สม
กินมาสั่งหอมเหลือเกิน
ปิดเงี้ยปิดเงี้ยไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจะฟัง
มันอันนี้เด้มันเย็นมันจะตีได้บ่
บ่
ตีประคบขึ้นหยัง
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอ
บ่เป็นปลาคอ แตกไม่แตกงาน
มันสีแดงดึงดึงบ่
งั้น
แม่นแล้ว
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เดี๋ยวเขาเฮ็ดเองบ่ต้องเฮ็ดผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ตีบ่เป็น
สิได้บ่ล่ะ
ไปเป็นแบบใด ยานตีไว้เด้อพี่น้อง
เอา ลองไปตีมันดูอ่ะ มาเนี่ย
โอ้ แต่ก็ว่าเป็นแบบนะ
เม
แบบเบ็ดด
ซิ่งีว้าว
ตาสิ่งอย่าง
อ๋อคือไก่เนี่ย
ได้มันคือบ่ตบตบ
แล้วก็ตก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 
ไม่ ยังไม่ได้เอาเธอเอานั้นออกยัง พี่เอาอันนั้นออกยัง
เดี๋ยวว่าเอาใส่อันนี้แล้วบ่เอาออกเด้อ ออกแล้วออกแล้ว
น้องพี่เจ้าหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยู่แป๊บนึง
อีหยัง
เออ จังแม่นเนาะ
ว่าเป็นแต่ได้กินปลาบ่ โอ้ยแง่มึงเล็บตีนน่ะละเล็บแห้งดำอยู่ โอ้เบิ่งพูนน่ะเบิ่งปลาพูนน่ะ
แม่แล้วมันบ่เด้งดึงดึงอ่ะ
ฮะ
มันบ่เด้งอ่ะ
อาจจะมัน
เงียบ
ยังจะรอกินป่นปลาว่าซั่น
สงสัยเงียบบ่อันนี้ ไผสิทากินป่นปลาอยู่หั่นโอ้ย
แม่นิน
โอ้ยก็เลยสิสิแต่หัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าบ่รักหลาย
เออ
ปาด ไปคลองสะดุ้งมาเจ้าเด้อแม่
คือแท้นางเอกว่าซั่น
บ่ของดอก
เพื่อหยังนี่เพื่อหยังนี่
ถ้าของถึงหนุ่งโคไว้นะ
เพื่อหยังนี่
ว่ามันเขาทำเขายังมันเบิดแล้วบ่
ของง่ายหมดแล้ว
<laughs> มีทำพร้อม
มีเด้มีเด้
เนี่ยกูเขาอะไรไป
เย็นมันมีถำเด้เด้เห็นบ่ถำอยู่ก่อไผ่อันนี้
อ๋อแม่เฮ็ดหยังเนี่ย
ถามให้แน่
มีถำเด้อยู่ก่อไผ่
โอ้ย
เปียปะคอมันอยู่ก่อไผ่
ระวังเบ็ดปักมือเด้อ
ว้าย น่ากลัว
โอ้ เบิ่งหนัง บิดถือขาจอโอ้
เฮ้ย
ยหัวแตกตาติโท
มันไปไกลอีกได้ไหม
ได้หันคนวี่ได้แต่ว่าวี่บ่ได้ไง วี่ได้ซ้ำนี่ล่ะคือ
คือต้องใช้แรงเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้แม่เฮ็ดหยังนี่
ฮะ
เฮ็ดหยังนี่
ต้อมปลาข่อ
เขาเอิ้นตีปะคอ
อ้าวบ่
เออเออเอออิหยังมาตอด
ให้มันตื่น บ่
มันสิน้ำกินกบแหม่นี่กบเด้อนี่กบนี่
อ๋ออ๋อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่เบิ่ง
กบมันมักปลาคอ
นี่คือกบ
เอ้ย
นี่
ปลาคอมันมากบ
นี่คือกบนี่
มันบ่อยู่นิ่งเลย
โอ้
ว้าวจะได้ตี
มันหนาวปลาบ่ออก
ได้เบิ่งแม่ก่อนนะ
มันหนาวป่าบอกใช่ใช่ใช่
เขาจะได้ตีปะฮอเออปะคอไป ปะฮอ
อิหยังนี่
แล่นนำกบไปนี่ อ๋องอ๋อง
บ่ไม่ต้องมาตียามมื้อเช้าแต่เช้าแล้วก็ยามมื้อแลงแบบนี้ล่ะ น้องมินลูกมาตีด้วยตีสี่
โอ้ มันก็แต่ลุกไปโรงเรียนมันก็ยังยากอยู่
ตีซี่เขากาย มาหาเห็ดก็แม่ตีซี่เหมือนตัว
อยู่ไส
อยู่วัดตัว
มันคือน่าติดแท้เฮ็ดจั่งใดล่ะ
น้องมินมาแล้วแม่เลยบ่มัน
<laughs> แบบติ
โอ้ยเนาะ
ตา
มันเป็นเฮียลงหัวแล้วบ่
หมดเหงาเลย
ส่งเสียนเลยล่ะเนี่ย
ตุ้น เสี้ยนบ่เสี้ยนค่ะใบไม้กับคูโขบพุ่นแล้ววะ
เออ
เบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อ
อีหยังนี่ปะปะนางเอกไปตกอยู่ตลาด
มันสิได้ไปตีของตีเฮียนพี่โอบ่พี่
เออจังสีนี้
อืม
ถ้าไปตีอยู่ตลาดจะได้ไวกว่านี้อยู่
ตี เบ็ดไปนำ ไปที่ตลาด
แฟนมึงขอพับ
ภาพอีหลีล่ะ
ยับยับยับ
<laughs> มันสิออกได้จังได มันก็ขาดทั่ว
โอ
หอยต้นเต้นต้น
้
โอ้ย
เต้น
เอาลอยน้ำไปเอาไป
ซูมดูซูมดู
หอยต้นเต้นต้นเต้น
ไอ้ส้ม
เป็ดอ้า
จะได้ระบาดนี่เท่า
เราลองอันนี้ด้วยล่ะ
ตะม่วนแท้จ้านางเอก
ได้อยู่บ่มันสิขาดบ่
บักเฒ่าเดี๋ยวบ่ได้ย่างไปพุ่นบ่
เท่า
ยังบ่มันก็ต้องเก่า
ลอยแม่
บ่เลิกเด้
ไปแม่เฒ่าเฮ็ดจังได๋
มันอันตราย
เลิกบ่
เลิก
เลิกปะ
บ่มันมีสะพานย่างข้ามไปพุ่นบ่
ไม่ได้อยู่มันออกได้อยู่เสื้อหมอหมอเรียนมา
ไม่มี
เอาลองดึง
สู้มันน่ะ
ซูมเหรอ
เฮ็ดจังนั้นน่ะบานนะขายหน้าขายหนวดกบแค่กบ
ต้นเต้น
หนึ่งสอง
วิ ได้แล้ว
เอ้ ย
เฮ
แก้วแก้ว
้ยใส่มันกับบักเฒ่าเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวมันบอกเขาได้เล่นน้ำ
เราบ่ได้อีเลียทีมแม่มึงนี่ละ
ลงทุนซื้อกบหาอัน200พุ่นเด้อนี่เด้อกบตัวนี้เด้อ เนี่ยปนก็บ่ได้200พุ่นโลนึง ตัวเดียวเนี่ย
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเพื่อนเอ้ยพอแล้วจะได้ตีบอพี่น้อง
เอามันขึ้นนานแลนมาแถอันปลาดุกนะ
เอาปลาคอมันปลาดุก
โอ้ยปลาคอมาตอดปลาซิวก็มาตอดให้กูแน่
เจ้าบอกว่าดีลิ่มลิ่มตะลิ่งนั่นครับปลาค่อมันอยู่ตะลิ่งตามตลิ่ง
โอ้
ตั้งแต่ตีกลางไอ้ไปเกาะต้นไม้อยู่ เดี๋ยว ถ้าตีกลางน้องก่อนมันยังไปเกาะต้นไม้อยู่ไหม
บรรยากาศดีมากเลย
พูดนะ
ไปได้
ถ่ายรูปงามแน่นี่
อืมสาดกล้องไปงาม
ตุ้ม
ใครก็ได้มาตีให้แน่
มาเอามา
บอกข้างไหลสดไปได้บอกผู้นั่งอยู่นี่
บอกไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดตีเก่ง ตีเก่งไม่ได้ปลาจักโต ไม่ได้ใส่ดาเกี้ยง
เอาของ
เอาของ
กบเอ้ยมึงเฮ็ดเป็นกูคักเลยเด้อคันกูซื้อปลานี่200นี่ได้กินแล้วเด้อนี่
ไม่คือยาวแท้แม่
โอ้ยนึกว่าจะไปไกล กลางสาหนึ่ง
นับ1 1 3
หนึ่งสองสี่ห้า
นี่กูก็เลยบ่ได้เมื่อ ก็เลยในหอด3นับบ่เสียนเลย
อันนี้แม่เฮ็ดให้มันแล่นนำก้นบ่
หนึ่ง
นี่ยังนี่
สองสี่หกเก้า
สวัสดีครับคนสวย
เก้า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 
อย่าไปทำบาปว่าซั่น
ว้ายอย่าวางซั่น เมื่อเดี๋ยวนี้ล่ะ
จับแล้วก็ไปปล่อย โอ้ยสิได้กินง่ายบ่น้อ
ขอบคุณค่ะ ตลาดนัดปิดหรือยังคะ พี่น้องคะจักโมงละค่ะ5 6 6 โมง จะ6 โมงแล้วตลาดนัดยังบ่ปิดนะลูก
เอา
เอ้า
ตลาดนัดปิด1 ทุ่มบ่
ทำไมถึงถามหาตลาดนัด
เออ
ปลาอยู่นั่นค่ะ
แม่น
แม่นินบอกว่าอย่าจ่มเจ็บแขนปวดแขนเด้อ
<laughs> จับอยู่บึบบึบอยู่
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรกันเนี่ย ตายไป
เอาบ่เบิบเบิบ เออเออ
เออ
เมี้ยน
อย่าเฮ็ดอย่าสาดมาไอ้รอเกินไป มันน่ารักเลยคนมันน่ารัก
เด็กๆ
กลับบ้าน
เด็ก
ยิ้วบ้านเราอยู่ไหนเอ่ย
เออ
อันนี้แม่เฮ็ดเพื่อหยังไง
ฮะ
เฮ็ดเพื่อหยังไง
<laughs> ยังเพจ
ไม่หมายถึงแม่ซิดเพื่อหยัง
เอ้า ซีดออกป่าตัว
มันสิแล่นมาให้เราจับอะ
แบบใด
ไม่แล้วถ้าแม่ซิดอย่างนั้นใช่ไหมแล้วมันสิแล่นนำก้นให้เราจับอะ โอ้แม่บ่เข้าใจดอก
แบบนี้เหรอ นี่บ่
แม่น
เฮากะ ตึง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 กบมันก็สิมาบัดนี้มันก็ปลาคอมันจะไว
มันก็สิสวบ
มันก็สิสวบกลับเลยมันจะบ่เร่งปลาเลย มันจะบ่เร่งแง่นี่
อ๋อ
มันก็สิสวบสวบมันก็สิไปนำไปถืออันนี้ ดวงเบ็ดอยู่นี่แต่ว่าปลาคออยู่มันนอน
แม่เคยเฮ็ดแล้วบ่
บ่
นั่นล่ะเดี๋ยวกลับบ้าน
ไม่เห็นเพิ่นเฮ็ด
โอ้ยหาไม่กูก็มานำ เมื่อ
อยู่ไสอย่างอยู่ไสอย่างอยู่ไส
ดีดใส่หู
โกโฮมสตาร์กันค่ะเข่าเทือของโลก
ปิดระบอกกับปุกนะเท้ามันแห้งหอมอยู่
มันนั่นเหม็นเด้อ เขาหมุนไปเนี่ยหมุนยังไง
อิว
เอายางไหมแม่เอายางไหมแม่
จบไม่ได้กลับบ้านเอ้ยกลับบ้าน
มื้อหน้าล่าไหมค่ะ วันนี้เฮ็ดบาปบ่ขึ้น
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ได้ไหม เราก็จะไม่ได้ไปนั่ง
โอเคค่ะกลับบ้านกันค่ะ
ซึมซึมซึม
วันนี้ก็คือเรามาหาประสบการณ์นะคะทางหนองป่าสรุปแล้ว <laughs> ที่เขาบายใครเยี่ยมค่ะ ไป กลับบ้าน ตามมาค่ะ
ตามมาค่ะ
กลับบ้านค่ะกลับบ้านค่ะ อุปกรณ์วันนี้ของเล่น ของเล่นใหม่อันนี้ของเล่นเก่าอันเก่าอยู่เฮียน ซื้อเงียมาแล้วก็ซื้อขาอันนี้มา แล้วก็ ซื้อเงียอันนี้มา สรุปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะไปตลาดกัน สวัสดีค่ะ
ก็เลย